ข้าวมะพร้าว
เอาพา
ที่เพิ่นสิมาลงของน้ำของในให้อัน ทาง แต่ละคนที่ว่ามี เอ๊ะ ทักทายกับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดสู่คนพี่น้องกันเนาะ
ไปรถตามลงเป็นยัง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel พ่อแม่พี่น้อง ตอนสวยๆและพี่น้องกันเนาะฮะ
อยู่ ได้
มาเบิ่งเรื่องดินเรื่องดอนตอนหญ้าทางพอน้องไซอีกรอบหนึง
เนาะ
พี่น้อง
โอ้ เย็บยอดนะ โอ้ย
กลับมาเบิ่งวันนี้โอ้พี่น้อง เปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะ สบายดีได้เด้อเนาะ บ่บัดปั๊บเด้อบัด บ่คือเก่าเนาะ
โดย
บัดเฮาปั๊บแล้วคือว่ากว้างขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย
จมนี่
ตอนบ่ได้ปรับคือว่ามันแคบๆแน่
ตอนที่ปั๊บก็คือว่าแคบเนาะ มันเฮาปั๊บไปแล้วก็คือว่ากว้างอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
ต่ำนะไป
ใกล้สิแล้วแล้วบ่
ยัง บ่แล้วซึ่งซำนี้แหละ
ข้อเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ จะเจียดจะเจียดว่า ไล่บ่หนูนะ
ได้
เลขตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวหนึ่ง
ได้โนบ่กินนี่นะ
ไป ได้
โอ้ส่องประจันเลยแตกเข้าบ่เห็นบ่
สบายดีเด้
สบายดีสบายดีเนาะพี่น้องเอ้ย
อทางมายาว โดย
โอ้ย ได้หนูได้แค่พี่น้องเอ้ยเนาะ เด็กหนูบ่สิออกมาแดงนี่
เลขโนเลขโนนั่นคือว่าออกเลยเลขโน
เอาเด็กเต่าเลยเนาะ ถมกันก็ถมได้ทำนี่เด้บัดเฮาปั๊บหน้าที่นาดินมันก็กว้างเลยบัดนี้
บ่ได้ยังสิเอาลงอีกได้ว่า
ฮะ
ยาวเอ้ยนี่เอาระดับดินลงอีกได้นี่
เอาลงอีกบ่
แม่น บอกเพิ่นว่าให้เอาลงให้อีก
ง่ายทางไหนไปได้
เอาลง ทีละติ
นี่ซำนี้แหละเอาลง
พี่หมอกระดับดินสิเอาลงนะว่ายาว
ดินเพิ่นคือเป็นดินทรายแบบนึงอะเนาะ พอเสือลงก็พูดเลยบ่น่ะ โอ
เพราะว่าคันเฮาบ่เอาลงนี่รถเข้าออกก็ยากบ่ยาม
้ ขึ้นบ่ได้เลยแหละ
แม่นขึ้นบ่ได้ ต้องทางเข้าออกก่อน
แต่เพิ่นสิกวดทั้งท่านลงมาก่อนเนาะ แต่ดินงามนะพี่น้องเอ้ยโอ้เป็นดินทรายเนาะ เป็นดินทรายครึ่งเฮ็ดเฮือนก็ได้จักเคยนี่
แม่นชาติยืดดิน โอ้งามเลยเนาะ
อาบน้ำสิบ่นะ โอ้
ได้
คักคักใช่พี่น้องกันเนาะ ดีใจว่า เมื่อบัดนี้
เมื่อวันที่ 4
กลับเมื่อวันที่4
โดย
อ๋อ
นี่ก็
มันบ่ได้
ดีใจได้
รับตัวนี้
คือว่า
มันอยู่หลายมื้ออยู่เนาะเจ้ากันเนาะโอ้จ้าจ้า มันอยู่หลายมื้อหลายวันเติบอยู่พี่น้องเลยเอากัน พากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
โดยกินแล้วกินแต่เช้า
โอ้เด็กกี้น้องนี่เป็นน้องเพิ่นมันจกเอาดินบ่
โดยแม่นล่ะ
โอ้ ได้หลาย ได้หลายเติบเนาะดินกัน เด็กกี้จะได้น้องบ่หรือว่าไงเด็กกี้น่ะ
แม่นเขาว่าจะได้มองแล้วก็จก
เออ ถ้าว่ามันเป็นน้ำฝนอย่างเดียวเนาะ
เรา โดย
มันบ่ได้มีน้ำไหลผ่านมาเนาะ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาก็มันบ่อยากใหญ่พี่น้องเอ้ย
โดยแม่นล่ะ
ถ้าแบบหนองทรายแบบนี้นะ มันบ่คือเนี่ย
โอ้เปื้อน
บกอยู่บ่นี่
อันยามแรงบกอยู่
อืม
จนว่าบ่ได้แม่นว่าหมดเลยยังแน่
อืม ภายใน1 ชั่วโมงผ่านไปพี่น้องเอ้ยเนาะกลับมา โอ้ขอเดียวเสมา รถเฮ็ดดีพี่น้องเนาะเสมาเสียเงินดี โอ้ดินมันก็จะเป็นอยากเป็นดินทรายนั่น
โดย
เฮาครึ่งเนาะ
เวลามันจะเป็นทรายมัน
โอ้เดี๋ยวคือดินทรายเนาะเฮาครึ่งเฮือนนั่นนะ เฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดผสมปูนเลย พี่น้องเอ้ย
เราสู้เนี่ยครับคุณเพื่อน เพื่อนก็ได้ นั่งพักก่อนเพื่อน ตายไปเลย
ได้ยังเก็บข้าวอะไรมาเนี่ย
อาหารโต ปิ้งไก่บ่อัน ข้าวเบา
อืม โอ้เปื้อนมาครับเอ้ย
ไปเอ้ยเพื่อน
ครับ โอ้
ให้กินข้าวกินน้ำแล้วให้กินข้าวอยู่เพื่อน
กินแล้วเหรอนะกินแกงหน่อไม้มาละอิ่มจนแน่นบ่ได้นี่ เออ ครับพี่น้องเนาะเป็นบ่3 ล้านบ่นี่เท่าไหร่
ยัง
เป็นบ่เท่าไหร่ รถน่ะ
รถนี่บ่ เราพออีกแต่เราว่าเขา2 ล้าน 2 ล้าน 5เดี๋ยวนี้เราพออีก500,000เป็น3 ล้าน
อ๋อ ขอตื้มบ่
โดยเราว่าสิปรับให้แบบมันต่ำๆแน่ สูง
อ๋อ ตัวแล้วเนาะเราให้มันนั่นนะพี่น้องเนาะ ดินมันก็ค่อนข้างจะสูงเนาะ
โดย
ดินค่อนข้างจะสูงพี่น้องเลย เออ ดินมันก็ บ่ค่อยงามปานใด โอ้ปวดบุ้ยพี่น้องเลย โอ้ ปวดบุ้ยขึ้น
อะไรอยู่เลย
แล้วมีแต่เจ้าของเพิ่นโยกให้มันล่มเลยก็ได้ตัวนี้
เบิ่งแล้วอยู่ก็มาเล็กก็เล็กกันพี่น้องกันเนาะ ครับ
แล้วที่เวลา
บ่โย ครับ
เอาเราก็สิโยอยู่เหงาเพราะแล้วเราสิดัน
เอาละทีนี้ให้มันต่ำก่อน
แม่นเพราะว่าโยอยู่ปลายกับบ่ไปคือเก่าแล้ว
แมน โอ้บักละ ใช้แซ่อยู่ใช้แซ่นะ เอาแล้วบาท เบิ่งเราสิเบิ่งวิธีการโย่แล้วบาทนี่คือ ครับ โอ้ยง่ายๆหนึ่งเนาะ
เอาโอ้ย บาทเดียวไปเลยบ่
บาทเดียว
ยาว
เลย
ไปนี่
สบายดี มือยังอันนี้ พอตีแล้ว โอ้ย ตั้งเฮงอีกแล้วเพียงเนาะ จับได้เอามาดิ แม่แม่อะไรแม่แม่แม่
เอามาไป ช่วงเขาป้องเขา เนาะ
ตอนว่าท่านได้ปั๊บบักคือว่าคับแคบเนาะเฮ้ย
มันปั๊บมันกว้างอยู่แล้วเนาะ
เออ ครับ เจ้า
แปะทุกน้องเนาะ
ใหญ่มากนะครับมันเป็นได้ไซเดอร์ เราไปเราไปเราไป
ไปเรื่อยไป
เอา เอา อัพ อัพเอา หัว แห้งเหรอพี่น้อง ครับ รักพี่น้องเนาะ แต่ระเบิด บริยานยังพี่น้องเลยเนาะ จะระเบิด 3 ล้านพี่น้องกันเนาะเพิ่นขอน้ำ3 ล้าน พอเพิ่นปรับหน้าดินพี่น้องกันเนาะ หน้าดินเพิ่นก็ค่อนข้างจะ หน้าตามันก็ค่อนข้างจะบ่งามปานใดเนาะ โอ้บัดเฮาปรับออกแล้วมันกว้างคือกันเด้บาดนี่ไอ้เอ้ย ตะกี้คือว่าคับแคบเนาะ ปรับมาว่าโอ้บ่ธรรมดาคือกันไดพี่น้องเอ้ยเนาะ กว้างคือกันได จักปีแล้วจ้าล่ะ30 30พอดีเนาะ หากดินมันสิว่างามไม่ดีนะมองเพิ่นจกนี่พี่น้องเอ้ย มองเพิ่นเอานี่งามเนาะ สมมุติว่าถมนี่ก็เบิดหลายเติบเด้ดินนี่ สมมุติว่าถมนี่ก็บ่พอดินที่เฮามีนี่เนาะ หลายเด้
บ่คันว่าทมน้องนี่ก็บ่ยากคันเขาระบายน้ำออกทางนั้นนะทมไปพุ่น
อ๋อ
เอาแต่น้ำโยมานี่ เอาแต่นี่โยมานี่
อ๋อ แต่ว่าตัดคันแล้วติเอาน้ำออกก่อนเนาะ
เสียดายมัน
แต่น้องบ่
เสียดายเลย เวลาแบบว่าหดผักหดหญ้าสบายอยู่นี่
แม่นแล้ว ภายใน 1 ชั่วโมงพี่น้องกันเนาะเป็นเติร์ดประเทศป้า โอ้ ไวขนาด
ไปหาใส่เชือกนะ ใส่เชือกมาซะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
บอกคนไปเจอเชือก บางไว้เจ้าเชือกบางบอกงอกแค่ มุกประกอบงอกแค่แล้ว มาว่า
เลย ผมคักเลยพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ถูก
พูด
จะคือดินทรายที่เขาสิไปเครื่องเฮือนเลย
แม่นดินทรายที่เขาซื้อไปก่อเฮือนสร้างเฮือนน่ะเนาะบ่ยาว
แม่นไหม ครับ ไปได้มะพร้าวไม่ใช่สาย
ข้าวขึ้น
ใช้ไปขึ้นเจ้าบ่
มะพร้าวของเจ้าเองบ่หรืออย่างไร
ข้าวของ พ่อ
ของพ่อ
โดยเราปลูกไปบ้าน
อ๋อ
ตัวใดอยู่กินกับเฮา
ของข้าวอ่อนบ่ ยังบ่แก่ไปเลยเนาะ
อ่อนคักได้ข่อยกินอยู่เมื่อเช้านี่
เคยกินบ่
ยังอยู่เด้
แม่นได้กินอยู่
ยังอยู่เด้
ใช่
โดยยังอยู่เพื่อนนะ
หมากเลียวนะ
จะเอากันนะ
เอามีดมานำเด้อ ได้กินได้บาทเลยพี่น้องเลยดีกว่าบ่ท่วงเนาะ ท่วงที่เราคนมาท่วงกินนะ ท่วงอยู่ท่วงกินพี่น้องกันเนาะ โอ้ยเลิกขับมาขึ้นหนาวขึ้นมาดิ ปิ้งแล้วบ่หนูนะ
ฮะ
ปิ้งแล้วหนูนะ
บ่
บ่ได้ปิ้งครับ
เออบ่ปิ้งไง
ว่าเป็นยังเอาเลย
เอาปิ้งไหม
เอาเป็นยังเอาเป็นยังเขากินข้าวอิ่มนะ
เออ
ถึงท้องขาวโต๊ะเองเนาะ
เออ เลิกลงเลิกเลิกเนาะ ตายเลย
เออ ครับ ลองกันเนาะ โอ้ยมกดีใจแทนเรา ที่ มีผู้ยงผู้ใหญ่ ได้เสร็จได้ซอยเนาะ ทางน้องเพิ่นนั่นแหละเนาะ ดีใจดี ครับ ประเทศตามขั้นตอนเพิ่นว่าไง น้ำมันนี่คือสิสดบาบวาบเลยเนาะจากน้ำมันที่เป็น ใส่แต่ละเทื่อนี่ก็สิเบิดหลายเนาะ ถ่ายลงอีกแล้วพี่น้องกันเนาะ ถ่ายลงอยู่เลิกเพื่อพี่น้องเลยโอ้ ลงเป็นนายดิพี่น้องเลยเนาะ ครับ โอ้ ข้าวไว้ มาพี่ ฮะ อยู่ ลุมพี่ได้มาอยู่รถพี่ไหม พาเลยพาเลย โอ้อยากกินเถิงแล้วข้าวนี่ ลายอยู่บ่อยู่พุ่นนะ ยังลายอยู่บ่อยู่ต้นนะ อะไรบอกข้าวมาหลังเลย ผ่าเลยไหม
หาบนเป็นแป้นก่อนเลย
ฮะ เลขผ้ามาผ่าแล้วค่อย
แล้วเวียกแนวงานก่อน
คักแท้นี่ มาที่ได้
เลย
ราชิพาผ้าแล้วนี่
ข้าวมะพร้าว
โธ่
เอาพา
ป้ากับป้าได้ฉันผมยังอยู่นี่
กินน้ำบ่นี่ ให้กินแล้วนะ
ยังอยู่ได้ข่อยยังบ่เห็น
ค่อยยังกันแล้ว
หวานบ่ครบกันแล้วหวาน
บอก
จะเอาอีกก่อน
ฮะ
จะเอาอีกเอา
บอกไปไปขึ้นเอาอีก
ไพ่จะขึ้นนะ
ผมยังอ่อนอยู่เด้
เจ้าบ่
ยังอ่อนอยู่
เจ้าไป
เลย
ดีใจบ่ลูกวันนี้
ดีใจแล้ว ไม่ดีใจเบายาวเบาๆน้องคอย
เอ้าข่อยบอกว่าน้ำเจ้าดีใส่ลูก
ไม่ค่อยเอิญกินเบายาวเบายาวกินมะพร้าวกิน
อ้าวเราบอกเห็นเวียกอยู่เนาะ
เลย
กาเลยบอลี่
อันนี้เนี่ยบาลีว่านะโอ้จื้อเขารถเลยเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย
จัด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 นะ
ธรรมดาเลย
ไปหยอกเราไป เราลงมาเลยจับท้องเราเลย
บอ
ยังบ่คลอดอยู่บ่ใช่หรอ
ต้องเพิ่นคือจอดไกลแท้น่ะ เพิ่นคือจอดยังจอดหม้องโค้ง
เรา
เนาะ
กลุ้มใจอยู่
ฮะ
เราถ่ายคลิปเราบ่มีเสียง
ตัวใดไม่บ่
ใส่บอยากจอกมีไง
ไม่
เรียบร้อยแล้ว
แม่น แบบไล่อยู่แต่ว่ามัน ถ้ามาใส่ไม้บัดไล่นะมันบ่ได้แต่คลิปเดียวนั่นแหละ
เอาจะว่าบ่ได้ฉันจักสานี่เนาะไม้ข่อยน่ะบ่เคยมีปัญหาแต่ว่าเสียดายตูดมันหักเลย จักเป็นจังได ปัญหาน่ะมันหาทางซื้อบ่ได้ตูดมันน่ะ
บ่นี่ก็บ่มีปัญหาแต่ว่าเจ้าต้องเบิ่งหมู่นี้ ให้มัน ได้ตลอด ให้มันเขียวสิคือได้
เอาเดี๋ยว อันน่ะพาข้าวกินก่อนจ้ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพบเจอกันใหม่อีกพี่น้อง
เลย
น้ำเนาะ
โอ้ ท่อ พี่น้องเนาะ มันสิมาลงของน้ำของในบ่อันนี้พี่น้องเลย โอ้ท่อ อันนั้นเลยพี่น้องเลย ที่เพิ่นสิมาลงของน้ำของในให้อัน ทาง แต่ละคนที่มี ที่เพิ่นพูดด้วยนะพี่น้องแต่ละหมู่บ้านเนาะทางรัฐบาลเพิ่น สิซอยพี่น้องเลยเนาะ ทางบดีตุ้ยมาแล้ว พอ
เพราะว่า เบิ่งได้มันเบียดมากกินเห็นบ่เป็นตาย้านครับ
โย่
มันใส่ตกใจเลย
เบียดข่อยได้กินนะพาด้วยใส่พาเป็นบ่ อ้างแล้วบ่ โอ
โซ้ลา
เอ๊ะ
ได้เลย เราดีเลยนะ
เอาหนาวแท้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้โอ้ยดีโลกดีใจแท้นี่ล่ะน้ำลายเด้อแท้นี่ล่ะเนาะที่
โดย
เจ้าบ่าวว่าทอเพิ่นลงมาให้แล้วผู้
เอาแล้ว
เอาบ่ กินข้าวกับยังมื้อนี้นะ
<sighs>
ฮะ ข้าวกับยังมื้อนี้บ่ใส่ ข้าวกับยัง เจ้าคือตุ้ยขึ้นคือตุ้ยขึ้นบ่ คือเบ่งงอกเบ่งงอกบ่บัดนี้
ไป
กินดีอยู่ดีบ่
เจ้านะ ละเป็นหยังเป็นหยัง
เขาไม่ได้ตุ้ยนะ
เจ้าก็ตุ้ยขึ้นกว่าเก่า
ก็ใส่เสื้อตุ้ยค่อยก็ตุ้ยแล้วก็ใส่เสื้อใหญ่เด้
บ่ใหญ่ขึ้นกว่าตอนมาพ่อเนาะ
บ่อันใส่เสื้อรวมเด้
จะเสียรวมสิบ่
เสื้อรวมมันเลย
เอ
ผมไม่ได้เปิดได้กันดีนะ
อ จ้าจ้าพี่น้อง
โอ้หนาวแท้นี่พี่น้องป้องปลาย
คือน้องปองตา
เบิดสุผู้สุคน
ลงยาวอยู่มีจักเดียว
เบิดกูสื่อสุคนเนาะ
เอาสบายดีสบายดีสบายดีป่ะ
ฮะ
ด
สบายดีเนาะ
สบายดีน้องบอดี้
ี ยังนี่
กินมะพร้าวบ่
ข้าว
ไปนี่
คอยยังไปเอามะพร้าวอยู่
ยังบ่ครบกัน
บ่ครบแล้วเนาะไปขึ้นอีกอยู่
โอ้กำลังไปปีนอยู่
ขึ้นอีกแล้วอ่ะ
บ่ครบบ่ครบแล้วอ่ะ
จากข้าวยัง
มีหยังกันนี่เฮ็ดหยังกันน่ะ
พับดินได้
โอ้ย
แมงจุจีใหญ่เฮ็ดแหละ
มันคือจีไง
ข่อยมาย่างเบิ่งวานนี้พาน้องมาย่างเบิ่งวานนี้
มาวันนี้แปลนเติดบ่
แต่เติดเลย นึกแค่
ไว้ดีเนาะ
พาลีลองใส่คำสิพาให้กินกะ
เฮ็ดได้แน่ลูก
พอรับไปเอาอีกเลย
เอาอีกแล้ว
แมน
ให้เป็นเจ้าภาพนี่
บ่อะไรสายลุย
โอ้
แน่นอนเนาะ
ครับ
ไปสบายดีเด้อสาเด้อว่าคุณสู่ทุกคนเนาะ อัปเดตเป็น EP 2พี่น้องเลยให้ทาง อันพอเล่าผ้ามาอีกแล้ว
เราแม่จบ
เราเสียผ้ามาแล้วพี่น้องเลยเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้กับว่ายาวขอจบคลิปปิดคลิปเปียงซิ่งกันนี้ก่อนพี่น้องเลยเจอกันในคลิปหน้าแล้วพี่น้องเด้อเนาะ โดยเข้ามาในรายการผู้ถึงบ่ต้องอะไรก็บ่จบบ่งามนะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องขอขอบคุณขอบใจเนาะฝากแชร์ก็ได้ก็แชร์ให้บ่ยาวพี่น้อง ฝากแซง สบายดีพี่น้องเนาะฝากซอยก็ได้ก็แชร์ช่องของน้อยของ
มีไซบุญ
บ่ยาวเลยเด้อ